นะผัว
โอ้โห
ไอ้ตอนแบบนี้เยอะ
โอ้โห
ไอ้ตอนแบบนี้
ใช่ทุกคน
ครับวันนี้ก็มาเขื่อน เชี่ยวหลาน
แต่ว่าเราจะไปพัทลุงกันนะ
เราจะไปพัทลุงแต่เรายังไม่ถึง จุดหมายแล้วพัทลุงแต่เราเรามาแวะที่นี่ก่อน
เราไม่ถึงสักที สุราษฎร์ธานี
<laughs> แล้วตอนนี้ก็สี่โมงเย็นกว่าแล้วเกือบห้าโมงเย็นแล้ว
ต้องเรามานั่งเรือกันทุกคน
วิวข้างหลังสวยมาก
จริงๆสวยไม่โกหก
โอ้โห วิวสุดยอดเลยนะครับ
สิบโซน
ไปกุ้ยหลินเมืองไทย
เยอะ
สุดยอดเลยครับ มากับคนนี้ครับโอ้โหตีธนัทนิ่มนวล
สุดสายตา มีแต่เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรัก
เข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาเข้าไปแล้วก็ไปรับเพื่อน
ไปตามลงไปเลยเพื่อน
ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ
มีน้อยต้องให้น้อย
จากนี้ไป
จะไปพัทลุงแต่ว่าเรามาผิดที่ครับ
แต่ว่าเรา เราแวะสุราษฎร์
ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเรือครับ นี่ครับผู้ผจญภัย อะไรอันนั้นเรือใหม่ของเรา เรือใหม่
ดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร
จ้าเอ๋อุ้ย <laughs> ว้าย เด็กคนนี้ชอบสองคนนี้ชอบมากครับมีอาหารปลามาด้วยนะครับวันนี้โอ้โหโชว์มาแล้วครับอาหารปลา โอ้โหสุดยอดเลย ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ ดูน้ำดูน้ำ
รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่น
ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำสาดใส่หน้ากูเต็มที่เลยหรือว่าเรือมันหนักเกินไปวะ น้ำมันสาดใส่หน้าเต็มที่เลยตอนนี้โอ้โห
จะไม่มีความเหงา เข้ามา
เหมือนฝนตกอ่ะ
เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ไป
เพราะว่าบนฝั่งมันไม่มีลมไงหมายถึงว่าบนฝั่งอะมันไม่มีลม
บนฝั่งก็ไม่มี
พอเข้ามาปุ๊บมีลมเลย
เพราะในนี้มันมีพันกับภูเขา
อ๋อ
เสียใจ แต่ทุกๆครั้งจะพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน
ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเรือครับ นี่ครับผู้ผจญภัย <laughs> อะไรอันนั้นเรือใหม่ของเรา เรือใหม่
ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
และวิวร้อยล้านครับน้ำสีเขียวเลยครับเขื่อนเชี่ยวหลาน
หัวใจของฉัน
น้ำใสมากเลยเทียบกันแล้วครับ <laughs> ฮัลโหล <laughs>
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลาง
ครับไม่ต้องถามนะครับว่าผมหายไปไหนก็ ข้างหลังผมครับ วิวสวยมากครับ <laughs> ผมอย่างเดียวเลย โอ้ เฮ้ย ลึกนะครับพี่เขาบอกลึกกว่าทะเลสูงกว่าทะเลครับว่า เมื่อกี้เขาบอกว่าสูงกว่าทะเลอ่ะน้ำเนี่ยสุดยอดมาก
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร
วิวสน วิวสวย ครับ ได้อาหารช้างก่อน
อืม แต่ฉันก็
มากินนี้อันนี้เมื่อไหร่
ใจของฉัน
มีน้อยไงก็ต้องให้น้อย
จะมีเพียงเธอ
นี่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 อาหารปลาอาหารปลา ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
ก็เธอได้รัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ
อย่าขโมยของเรือนป๊าป๊าซื้ออะ ไม่ให้ป๊าป๊าให้เลยเหรออ่ะ
อ้าวป๊า
โอ้ใจดีมากเลยพี่ยันพี่ยัน อ่ะให้เรือนถือเองเรือนจะได้หมด
เรียกว่าไปโรงงานดี
ปาไปดูตรงนู้นมาไหมเรือน อันนี้ปลาชื่ออะไรครับ
ปลาเห
ปลาแห
ว่าไอ้เขาเรียกปลาลำปำ
ปลาละปั๊มน้ำจืดไหม
ตรงนี้มันอยู่น้ำน้ำจืดมันตายง่าย
อืม
เราจะขึ้นมาก็เป็นไง
โยมันมืดเห็นไหมมันมืดแล้ว
ใช่ครับ มันเขียวๆแบบมืดๆเนาะ อ๋อเดี๋ยวปกติแล้วมันใสกว่านี้มากเลยโอ้
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา
อันนี้ให้อะไรครับเนี่ย
ให้อาหาร
มีแต
อาหารอะไรครับเนี่ย่
เรา
ข้าวโพดใช่ไหม โอ้โห
ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหาย
ฮะ
เมื่อไหร่จะมาอีกไม่รู้
จะมีโอกาสหรอ
ที่เด็กที่มาอะไรอะเมื่อไหร่ไม่มีเนาะ ต้องปิดเทอมแบบปิดเทอมเลย สามปีอะไรอย่างเงี้ย จะไปหาย่าคิดถึงย่าจ๋า
ว้าย
ใช่ คิดถึงย่าหรือคิดถึงหมูจ๊ะ คิดถึงหมูค่ะสรุปคิดถึงหมูไม่คิดถึงย่าโอ้ย อ๋อย่าเข้าใจแล้วนะ
โอบกอดเธอ
เป็นไงครับวันนี้
สุดยอดมากแบบว่ามันลมเย็นแล้วน้ำเย็นมากอยากเล่นน้ำ
ฉันให้เธอ มันเป็นของเธอ
สวยจังขอบคุณนะผัว ต้องขอบคุณให้เที่ยวแบบนี้เยอะๆนะคะ
โอ้โห โอเคครับ
ต้องขอบคุณพี่เจนจริงๆที่แบบว่าดื้อรั้นมากอยากมาให้ได้ต้องมาเวลาถูกต้องสุด
จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
นั่นแหละต้องได้ยินต้องได้ยิน
คลื่นแรงมาก คลื่นแรงมาก
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมัน